สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง isoon Channel นะครับ กับหลังเกมนะครับบิ๊กแมตช์แมนยูเปิดบ้านเจอเชลซีนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้มาไลฟ์สดหลังเกมทันทีนะครับ วันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะครับ เผลอหลับ เออ ซึ่งหลายคนก็แซวผมในเพจนะว่าเอ้ยที่บอกว่าหลับเนี่ยพี่หลับเพราะว่าแซวเพราะเกมน่าเบื่อหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะครับ หลับตั้งแต่เย็นแล้วดูนาโปลีกับอตาลันต้านะครับ จบครึ่งแรกปุ๊บพักสายตาแป๊บหนึ่งแม่งยาว แล้วแบตโทรศัพท์ผมที่ตั้งปลุกไว้อะแม่งดับพอดี ตื่นมาทีตีหนึ่งนะครับ เหลือสิบนาทีจะหมดเวลา ก็เลยโอเค ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดู full match ย้อนหลังแล้วก็มาค่อยมาทำเป็นคลิปดีกว่านะครับ ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมสำคัญของทั้งสองทีมนะครับแมนยูไนเต็ดเนี่ยอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านระหว่างเอริกเทนฮากมารูเบนอโมริมนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องเป็นรุดฟานนิสเตอร์ลอยคุมทีมแทนไปก่อน แล้วก็เพิ่งเรียกความมั่นใจมาจากคาราบาวครับที่ไปชนะเลสเตอร์ ห้าสอง ใช่ไหม ส่วนเชลซีก็กำลังฟอร์มดีนะครับ ช่วงนี้เอนโซมาเลสกาทำทีมเริ่มลงตัวนะครับ ก็มาเจอกัน อ่ะ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงแมนยูนะครับ ประตูเป็นอังเดลนาน่านะครับ สี่สองสามหนึ่ง เซนเตอร์เป็นมาไทเดลิกกับลิซันโดมาติเนนะครับ แบ็คขวาเป็นเป็นเดียโกดาโล แบ็คซ้ายเป็นมาซาอุย ซึ่งเล่นดีมากนะครับ ตรงกลางเป็นอูกาเต้กาเซมิโร่ มิดฟิลด์ตัวรุกบูโน่ ปีกขวากานาโช ปีกซ้ายแรดฟอร์ด หน้าเป้าเป็นลาสมุนฮอยลุน ส่วนเชลซีนะครับ สี่สองสามหนึ่ง นะครับ ประตูเป็นโรเบิร์ตซันเชส เซนเตอร์เป็นโควิลกับเวสซี่โฟฟาน่า แบ็กซ้ายเนี่ยเซอร์ไพรส์ผม เพราะว่านัดที่แล้วคูคูเรย่าไม่อยู่เขาเลยให้ลิสเจมาเล่นใช่ไหม วันนี้ผมคิดว่าคูคูเรย่าเนี่ยกลับมาแล้วนะครับ เขาก็น่าจะให้คูคูเรย่าลงมาเล่น เพราะคูคูเรย่ามันกำลังเล่นดีนะทางทางฝั่งซ้ายนะครับ เออ ก็เลือกใช้ลิสเจมก่อน แบ็คขวาเป็นมาโลกุสโตนะครับ เซนเตอร์เป็นมอยส์แกเซโด เอ้ย คู่กลางเป็นมอยส์แกเซโดกับโรเมโอลาเวียนะครับ ไกเซโดเล่นดีมากวันนี้นะครับ มิดฟิลด์ตัวรุกเป็นโคพาเมอร์ ปีกขวามาดูเอเก้ ปีกซ้ายเปโดเนโตนะครับ แล้วก็หน้าเป้านิโคลัสแจ็คสัน อย่างที่บอกกันนะครับ ก่อนเกมเนี่ย แมนยูเรียกความมั่นใจมาแล้วนะครับ แล้วก็ต้องพยายามเก็บแต้มให้ได้หรือเอาชนะให้ได้นะ เพื่อที่อโมริมมาจะได้งานง่าย ส่วนเชลซีนี่เขาดีอยู่แล้วนะครับ ก่อนที่จะเริ่มเนี่ยขอพูดหน่อย รูทฟานนิสเตอร์ลอยแม่งใส่เสื้อโค้ทใช่ไหม หัวงอกหน่อย มาดมานิ่งๆเนี่ยแม่งโคตรเท่เลยนะครับ เท่จัดเลย เออ มาดกุนซือได้จริงๆนะรุดถ้าอโมริมมานะ ไม่ต้องไปเป็นผู้ช่วยหรอก ไปคุมทีมอื่นดีกว่า แล้วเดี๋ยวพอสร้างผลงานได้ค่อยกลับมานะครับ ชื่อเสียงระดับรุดฟานนิสเตอร์ความเป็นตำนานแมนยู ถ้าคุณไปทำทีมเล็ก หรือทีมระดับกลางแล้วผลงานดีอ่ะ ยังไงแมนยูชายตามองอยู่แล้วนะครับ ครั้งที่จะเปลี่ยนโค้ชครั้งต่อไปไงเขาต้องมองรุดใช่ไหมเออดีกว่ามาเป็นผู้ช่วยนะครับ ไม่ได้พัฒนาตัวเองในฐานะกุนซือต่อด้วย และอโมริมเขาจะได้ทำงานง่ายด้วย เขามีทีมงานของเขามาตามวิถีทางมืออาชีพนะครับ เริ่มเกมมาก็เป็นเชลซีที่ครองบอลเหนือกว่านะครับ แล้วเป็นแมนยูพยายามรับโต้กลับ รูทฟานนิสเตอรอยเทนฮากเนี่ยในการคุมแมนยูสำหรับผมนะวิธีการเล่นเนี่ยไม่ได้ต่างกันเลยนะครับแท็กติกวิธีการเล่นไม่ได้ต่างเลยแต่สิ่งหนึ่งที่มันเห็นได้ชัดคือนักเตะมันดูมีชีวิตชีวาขึ้นจริงๆนะ เริ่มเกมมาผมเห็นแรดฟอร์ดวิ่งไล่บอลผมเห็นกาเซมิโร่วิ่ง ตัดบอลตรงกลางใช่ไหมบอลปั๊มห้าสิบ ห้าสิบแรดฟอร์ดแม่งวิ่งเข้าไป ปั๊มอะไรเงี้ย ดูแบบการเคลื่อนตัวนักเตะภาษากายเงี้ยมันดูแบบเออกระฉับกระเฉงขึ้นมันดูมีชีวิตชีวาขึ้นจริงนะอันนี้ก็ต้องก็ต้องพูดตามความจริงนะมันไม่ดูเหี่ยวเฉาไม่ดูเหนื่อยเหมือนยุคเอริกเทนฮากนะครับแต่แน่นอนว่าวิธีการเล่นเหมือนเดิมคืออะไรรับโต้กลับใช่ไหมออกปีกกระชาก นะครับซึ่งเชลซีเขาครองบอลได้ดีกว่า ส่วนเชลซีอ่ะวันนี้ผมว่า ก็ระวังไปนิดนึงเหมือนกันเอาจริงๆ คือโอเคแมนยูเขาบอลเปลี่ยนโค้ชบวกกับเชลซีชอบแพ้ทางแมนยูในพรีเมียร์ลีกเวลามาเยือนโอลด์แทฟฟอร์ดก็จริงอ่ะ แต่ตอนนี้ทีมคุณเหนือกว่านะครับควรจะ ใช้ช่องว่างตรงนี้ เต็มสูบเพื่อจะเอาสามแต้มเพราะกลางมันเป็นลาเวียกับไกเซโดอ่ะ คือลาเวียเกมรับมันโอเคนะครับ ครองบอลเหนียวแน่นจริงไกเซโดนี้ดีมาก ไกเซโดนี้บทบาททั้งทั้งตัดบอลทั้งออกบอลเลยไกเซโดออกบอลแม่งดีจัดเลยว่ะเอาจริง นะครับสมฉายาป๊อกบาผสมกองเต้เลยตอนอยู่เอลกวาดอร์ ออกบอลดีมากนะกลายเป็นตัวออกบอลหลักเลยนะซึ่ง พอ มันเป็นไกเซโดลาเวียเนี่ย มันตัวออกบอลมันเป็นไกเซโดตัวเดียวอ่ะผมว่ามันก็ทำให้มิติมันน้อยไปนิดนึงนะถ้ามันมีเอนโซอ่ะ มันก็น่าจะดีอย่างนี้ซึ่งโอเคคุณส่งลาเวียมาเพื่อความสมดุลในแดนกลางถูกไหม แต่คือผมรู้สึกว่าต่อให้เป็นเอนโซไกเซโดกลางก็น่าจะเหนือกว่ากลางแมนยูชั่วโมงนี้อยู่แล้วนะ นะครับส่วนตัวรุกวันนี้เหมือนกับ โคพาเมอร์เนี่ยเล่นดีนะ แต่ก็โดดเดี่ยวไปหน่อยนะครับพอไม่มีจาดอนซานโชอ่ะ มันก็เลยมันก็เลยเหมือนกับตัวเชื่อมกันไม่ค่อยมีนะ พาเมอร์แม่งแบกคนเดียวจริงๆในในในแนวรุกคนนี้เพราะว่าเปโดเนโต้เนี่ยเล่นทางซ้ายผมก็ไม่ค่อยเคยเห็นว่ามันจะ work สักทีนะคือความคล่องตัวมีกระชากมีแต่เปิดไม่แม่นถูกไหมลากตัดเข้ากลางมาพอมันเข้าซ้ายหลบได้จริงแต่พอมันเข้าซ้ายก็ต้องวนกลับเสียเวลานะครับมีรำคาญฝืนยิงขวาครั้งนึงก็เบา ใช่ไหมครับอืมแต่ได้ซานโชลงไม่ได้เพราะว่าติดสัญญายืมตัวนะครับ ส่วนแมนยูวันนี้ก็อย่างที่บอกคือภาษากายดีขึ้นนะ นะครับ คู่กลางเนี่ยกาเซมิโร่นี้เล่นดีเหมือนกันนะตัดบอลได้หลายจังหวะนะครับเออเป็นตัวออกบอลด้วยแต่อูกาเต้อะ กลับแบบขยันอย่างเดียวแต่ผมว่าเอาพาเมอร์ไม่อยู่เลยนะ ดีที่แบบพาเมอร์มันมัน ไม่มีตัวช่วยนะวันนี้ นะครับดีที่พาเมอร์ไม่มีตัวช่วยนะซึ่งมันก็ย้อนกลับไปต่อตรงแบ็กซ้ายนั่นแหละนะครับถ้าเป็นคูคูเรย่าและอินเวิร์ดเข้ามาช่วยพาเมอร์แบบครึ่งหลังอ่ะคูคูเรย่ามีบทบาทพอสมควรนะตอนเปลี่ยนลงมา มันจะดีกว่านี้เยอะเลยนะ และลิสเจมไปทางขวาเขาก็ไปทางถนัดเขาด้วยนะครับ อันนี้มันดูฝืนๆไปหน่อย อ่ะแต่เชลซีมีโอกาสจังๆก่อนนะครับ ก็จากลูกเตะมุม ผมถึงบอกว่ารูทฟานิสตลอยแท็กติกกับเทนฮากนี่แม่งไม่ได้ต่างกันนะ ต่างแค่ภาษากายนักเตะจริงๆนะ เพราะอะไรครับ ลูกนี้ จุดอ่อนเดิมแมนยูตั้งแต่ยุคโซชาไล่มาเทนฮากเลย ลูกเตะมุมนะครับ เชลซีเขา cross มา แมนยูแม่งไปปล่อยมาดูเก้หม่งโล่งๆชนเสา เขาไม่ได้มีสูตรอะไรพิสดารเลยนะ เขาก็ยืนอยู่ตรงนั้นนะแล้วก็ขึ้น take อะนะครับ โชคดีสองชั้น ชั้นแรกคือหนึ่งมาดูเก้หม่งชนเสา ใช่ไหม ชั้นที่สองคือโฟฟาน่ามันดันไปแย่งหม่งกับมาดูเก้ด้วย มันทำให้มาดูเก้หม่งไม่ถนัด เนี่ยคือโฟฟาน่ามาดูเก้แม่งไม่มีใครขึ้นขึ้นหม่งแย่งอ่ะ แม่งแย่งกันเองอ่ะ ถ้าโฟฟาน่าไม่ขึ้น ปล่อยมาดูเก้ขึ้นคนเดียว ผมว่าเต็มเต็มตะข่ายนะ หรือมาดูเก้ไม่ขึ้น ปล่อยบอลไปถึงโฟฟาน่าโขกเต็มหัวเนี่ย ก็เสียประตูไปแล้วนะครับแมนยู ถูกไหม มันต้องป้องกันได้ดีกว่านี้ นี่คือไม่มีอะไรเลยไปปล่อยเขาหม่งโล่งๆนะครับ ถือว่าโชคดีที่รอดไป ภาพรวมก็เป็นเชลซีดีกว่า แต่อย่างที่บอกไอเดียในการเข้าทำวันนี้ มันดูแบบตื้อๆตันๆ ยังไงไม่รู้นะครับ บวกกับกองหลังแมนยู มัสลาอุยเล่นดีมาก วันนี้นะครับ ตัดบอล การเข้า tackle การเข้า intercept กระชากบอลขึ้นมาเปลี่ยนจากรับเป็นรุกโอเค เซนเตอร์ก็ถือว่าใช้ได้ เดลิก ลิซันโดนะครับ ลิซันโดก็เล่นดีนะ ถ้าไม่ติดว่าเกเรตอนท้ายไปหน่อยนะครับ แต่แมนยูก็สูตรเดิมครับ รับโต้กลับนะครับ แล้วก็เกือบจะได้ประตูจากอเลฮันโด กานาโชนะครับ แต่ยิงไม่ดี ช็อตเนี้ยมันเกิดจากเกมโต้กลับ เชลซีบุกอยู่แล้วแมนยูโต้กลับ แล้วกานาโชอยู่ปีกขวาใช่ไหมแรดฟอร์ดเนี่ยสลับตำแหน่งกับฮอยลุนนะครับฮอยลุนขึ้นมาทางซ้ายกระชากมา แล้วก็จ่ายเข้ากลางฮอยลุนเนี่ยเห็นแล้วว่าเพื่อนอยู่ตำแหน่งนี้ก็เลยจ่ายเข้ากลางแรดฟอร์ดข้ามบอลหลอกถึงกานาโช กานาโชก็เล็งนะมีเวลาเลยช็อตนี้แตะเข้าหน้าซ้ายแล้วก็ปั่น เข้ามือโรเบิร์ตซานเชสรับสบายอเลฮันโดกานาโชเนี้ยเลอะเทอะจัดๆเอาจริงๆนะครับเลอะเทอะจัดๆคือหนึ่งเนี่ยโอกาสแบบนี้ต้องทำให้ดีกว่านี้วันนี้เป็นคนที่มีโอกาสเยอะสุดของแมนยูเลยนะครับ ต้องทำให้ดีกว่านี้ คืออะไร โอกาสเนี้ยคือหนึ่งผมว่าโล่งมากนะ ถึงมันจะมุมไม่ได้แบบขนาดนั้นก็เหอะ แล้วมุมก็เปิดเยอะพอสมควรด้วย โล่งมากนะครับมีเวลาเล็ง ถูกไหมแต่คุณและแมนยูเป็นทีมรับสวนกลับอะโอกาสมันไม่ได้มาบ่อยนะคุณต้องเน้นน่ะแต่คุณกลับยิงเหมือนส่งคืนมาให้โรเบิร์ตซานเชสอย่างน้อยต้องไม่ตรงตัวต้องมุมหน่อยต้องทำให้แบบมันเป็นงานยากของโรเบิร์ตซานเชสหน่อยนะเพื่อที่มันจะได้ต่อให้ไม่เข้าอ่ะมันจะได้มีโอกาสอื่นตามมาเช่นซานเชสรับเสร็จปุ๊บก็ฉอกมาแรดฟอร์ดได้ซ้ำเพื่อนได้ซ้ำหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่แบบทำโอกาสเหมือนทำโอกาสดีๆกลายเป็นส่งคืนให้เขาอ่ะนะครับแล้วขอบ่นอีกกานาโชเนี่ยคือแม่งเลือกจังหวะเล่นแบบไม่ใช่แค่ลูกนี้นะหลายลูกอ่ะแย่มาก นะครับ มันมีหลายช็อตมากที่ถ้ากานาโชเลือกจ่ายเร็วๆอ่ะจ่ายจังหวะแรกอ่ะ แม่งแมนยูน่าจะหลุดไปหลายหลายครั้งแล้วน่าจะมีโอกาสดีกว่านี้ นะครับคือทัศนคติกานาโชคือจะเลือกเลี้ยงเองก่อนทุกครั้งบอลมาถึงเนี่ยสิ่งที่คิดในหัวอัตโนมัติคือเลี้ยงเองจนแบบ มันต้องไม่มีทางจะเลี้ยงได้จริงถึงจะจ่ายซึ่งจริงๆมันควรจะเลือกจังหวะนะครับว่าจังหวะไหนจะจ่ายหรือจะเลี้ยงแบบไหนดีกว่าถูกไหม คือโอเคไอดอลคุณคริสเตียโนโรนัลโดใช่ไหมคุณพยายามอยากจะเป็นแบบโรนัลโดแต่ โรนัลโดเนี่ย สัมภาษณ์ในที่เฟอร์ดินานด์มาสัมภาษณ์ไปดูคลิปที่ผมแปลไว้ก็ได้นะครับเฟอร์ดินานด์ถามโรนัลโดว่า เฮ้ย ทำไมอ่ะโรนัลโดถึงเปลี่ยนจากปีกจอมสับนะครับจอมโชลีลา กลายเป็น นักเตะที่ยิงประตูถล่มทลายคริสเตียโนโรนัลโดบอกว่าเขาตกผลึกด้วยตัวเองนะครับ ไม่ได้มีใครมาแนะนำเขารู้สึกว่า สิ่งสำคัญที่สุดในเกมฟุตบอลเนี่ยมันคือการตัดสินแพ้ชนะก็คือการทำประตูนั่นแหละ นะครับพอเขารู้เขาก็โฟกัสไปในตรงนั้นเลย เขาใช้คำว่าแบบ ไอ้สิ่งนี้มันสำคัญกว่าการสับขา สับขาหลอกไร้สาระของเขา จริงนี้แปลแปลซอมนะจริงเขาพูดว่าแบบ มัน important than fucking step over อ่ะก็พูดง่ายๆคือ การทำประตู ในจังหวะที่ควรจะต้องทำประตูอ่ะนะครับการเลือกจังหวะเล่นน่ะ สำคัญกว่า สับขาที่อะไรนั่นอ่ะพูดแบบหยาบอ่ะนะครับซึ่งโอเคถึงโรนัลโดจะเปรียบเทียบกับการสับขากับการยิงประตูใช่ไหมแต่จริงๆอ่ะที่โรนัลโดบอกเขาก็เสริมต่อว่าแต่จริงๆอ่ะการสับขาหลอกไม่ใช่ไม่ดี นะครับ แต่คุณต้องใช้ให้ถูกจังหวะ ซึ่ง มันไม่ใช่แค่การสับขานะมันถึงการเลือกเลี้ยงฝ่าการเลือกตะลุยการเลือกอะไรเราจะเห็นว่าโรนัลโดพอพัฒนาแล้วอ่ะเขาก็ยังมีการโชว์ลีลามีสับขาอยู่มีการกระชากอยู่มีการยิงอยู่ แต่ จำนวนการยิงประตูและแอสซิสต์ของโรนัลโดเนี่ยเพิ่มขึ้นมหาศาลเลยหลังจากที่เขาพัฒนาถูกไหม พูดง่ายๆคือ จุดคือนักเตะสไตล์กานาโชใช้ความสามารถเฉพาะตัวกระชากลากเลื้อยสับหลอกใช้ความเร็วกระชากไปอะไรพวกนี้มันมีเยอะมากนะ แต่นักเตะระดับโลกหรือระดับท็อปจริงๆในสไตล์แบบนี้จุดตัดมันคือการเลือกตัดสินใจในจังหวะที่จะเล่นเลย การเลือกที่คุณจะโชว์ skill จังหวะไหนให้ทีมได้ประโยชน์การเลือกที่คุณจะยิงจังหวะไหนให้ทีมได้ประโยชน์การเลือกที่คุณจะจ่ายจังหวะไหนให้ทีมได้ประโยชน์นั่นแหละถ้าใครทำได้ใครเลือกใครมี sense ในการเลือกจังหวะพวกนี้ถูกอ่ะนั่นแหละคือจะพัฒนาได้ซึ่งโรนัลโดก้าวข้ามไปได้ นะครับ นั่นแหละไอดอลคุณทำงั้นแต่ กานาโชเนี่ยมันกลับค่ากันนะครับคืออ่านทางง่ายมากได้บอลปุ๊บไม่ต้องอะไรมาก สิ่งที่คิดคือกูไปเองก่อนกูกระชากเองก่อนกูยิงเองก่อน ยกเว้นไม่ได้จริงๆตันจริงกูให้จ่ายนะครับเอาแค่ลูกเมื่อกี้ที่ผมพูดเนี่ย แนวคิดมันกลับกันปะ ลาสมูทฮอยลุนได้บอลหลุดมาทางทางซ้ายถูกไหม เห็นเพื่อนอยู่ตำแหน่งดีกว่าจริงๆฮอยลุนมันกระชากต่อก็ได้นะ มันเลือกจ่ายมาให้แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดข้ามบอลมาถึงการนาโชการนาโชได้ยิงเนี่ยเพราะการจ่ายฮอยลุนสร้างโอกาสที่มันดีกว่าถูกไหมจริงฮอยลุนมันกระชากต่อก็ได้แล้วยิงยัดเสาแรกก็ได้ ทั้งที่มันเป็นกองหน้าหน้าที่คือยิงประตูถูกไหม กลายเป็นกองหน้าจ่ายให้ปีก เห็นว่าเฮ้ยปีกอยู่ที่ว่างกว่าทัศนคติคือเลือกจ่ายก่อน แต่การนาโชอ่ะแม่งเลือกยิงก่อนไม่ค่อยจ่ายฮอยลุนแทบไม่จ่ายเลยต้องแบบตัวเองไปไม่ได้แล้วหรือมองแล้วไปไม่ได้จริงๆโหตันจัดถึงจ่ายบางทีตันมึงจะจะเลือกเลี้ยงตะลุยเลย นะครับและยิงก็แม่งไม่คมด้วยไม่เน้นด้วยเออ หงุดหงิดมากกับการนาโชวันนี้นะครับ อ่ะ จากนั้น แมนยูก็มีโอกาสนะครับจากโรเบิร์ตซานเชสได้เซฟลูกยิงของลาสมูทฮอยลุน นะครับแต่ว่า แต่ว่ามันเขาให้ฟาวล์นะครับเพราะว่า มาลูกุสโตไปตัดเกมอูกาเต้นะครับซึ่งกุสโตวันนี้ก็เล่นไม่ดีเหมือนกันนะครับโดนใบเหลืองแล้วก็ จังหวะเติมขึ้นมาจริงๆนะเชลซีอ่ะ พอลิเจมเป็น invert อ่ะมันไม่ธรรมชาติใช่ไหมมันก็เติมไม่เติมไม่ค่อยดีนะครับฝั่งกุสโตเนี่ยเติมได้โอเค แต่แม่งชอบไปตายจังหวะสุดท้ายผมเห็นจ่ายเสียบ่อยมากจริงๆนะมาโลกุสโตเนี่ยวันนี้ฟอร์ม drop เลยนะครับเออแล้วพอเสียใบเหลืองปุ๊บแม่งก็อันตรายด้วยสุ่มเสี่ยงจะโดนใบแดง นะครับก็เลย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ใช่ไหม นะครับจากจังหวะนี้แหละไปตัดเกมมูกาเต้นะครับหน้ากรอบเขตโทษ แล้วก็เป็นฟรีคิกนะครับแต่ก็ไม่มีอะไรบูโน่ก็ยิงไม่มีอะไรนะครับอืม จากนั้น แมนยูก็มีโอกาสอีกนะครับจากบรูโน่วางยาวแนวลึกครับแรดฟอร์ดได้ยิง ชนคานใช่ไหมชนคานเด้งออกไป จุดนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกนะครับสำหรับพวกนักสถิติทั้งหลายนะครับแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ด้วยซึ่งจริงๆเป็นแฟนช่องผมประจำนี่แหละ นะครับเขาก็บอกว่าไม่เห็นด้วยที่ผมอ่ะบอกว่าวิธีการเข้าทำแมนยูมีปัญหา นะครับเพราะว่าดูจากค่าสถิติแล้ว เอ็กซ์ จี แมนยูเยอะ พลาด Big Chance เยอะ Big Chance ที่แมนยูทำได้มันคือลูกลักษณะแบบนี้ แบบที่แรดฟอร์ดยิงชนคานเนี้ยนะครับเปิดเข้าไปแรดฟอร์ดได้ยิงจากมุมฝั่งขวาไม่ต้องจับชนคาน อย่างเงี้ยหรือที่ดาโลหลุดไปหรืออะไรเงี้ยนะครับ แต่คำว่าเพราะวิธีการเข้าทำมันสร้างโอกาสแบบนี้ได้เยอะถ้าทำได้ก็เหมือนลูกที่กานาโชยิงใครวะที่แรดฟอร์ดเปิดเกมนู้นน่ะ เกมเบนฟอร์ดอ่ะที่แรดฟอร์ดเปิดทางขวามาแล้วกานาโชกระโดดแปเข้าอ่ะ ลูกลักษณะแบบนี้ถูกไหม ซึ่ง เอ ไอ เวลามันคำนวณมันมันก็คำนวณว่าแบบนี้คือ big chance นะครับแบบนี้คือโอกาส ดี เอ็กซ์ จี สูงจริงๆมันไม่ใช่ นะครับคำว่าโอกาสจังๆที่ผมพูดถึงเนี่ย มันต้องโอกาสแบบที่เรารู้สึกว่าต่อให้เอายายผมมายิงอ่ะแม่งก็เป็นประตูอ่ะเข้าใจไหม โอกาสจังๆที่ผมพูดถึงคือแมนยูต้องพยายามสร้างโอกาสให้ สามารถมีโอกาสยิงประตูจากบริเวณตรงกลางกรอบเขตโทษบริเวณจุดโทษโดยที่มีเวลา ไม่มีตัวประกบไม่มีตัวบล็อก เข้าใจไหมมันต้องสร้างโอกาสแบบนี้ให้ได้นะครับ มีเวลา <laughs> คิดประมาณวิหนึ่งตัวประกบอยู่ห่าง ตัวบล็อกอยู่ห่าง ได้ยิงแบบที่เราเห็นว่าให้ยายผมมายิงก็ก็เข้าอ่ะ ซึ่งแมนซิตี้มี ถูกไหม หลายๆฤดูกาลแมนซิตี้ทำได้ลิเวอร์พูลทำได้ โล่งๆโจ้งๆแมนยูเนี่ยมันมีโอกาส big chance จริงแต่มันเป็น big chance แบบนี้ซึ่งมันควบคุมยากถามหน่อยลูกแรชฟอร์ดยิงชนคานนี้ควบคุมบอลง่ายเหรอ ควบคุมยากนะครับเอาจริงๆแต่มันเป็นโอกาสจังๆเหมือนกันแต่มันเป็นแต่จัง จังกับจังกว่าเข้าใจไหมมันมีขั้นกว่าอยู่ซึ่งสำหรับผมแมนยูเราย้อนไปดูฤดูกาลนี้แมนยูแทบไม่มีโอกาสเลยนะ ยิงตรงกลางนะครับ ตรงกลางบริเวณจุดโทษเนี่ย จากการสร้างสรรค์โอกาสเข้าทำตัวประกบอยู่ห่าง เนื่องจากเจอการต่อบอลมาทำให้ตัวประกบหลงทำลายแนวรับคู่ต่อสู้ แล้วก็ได้ แปะเข้าไปง่ายๆยิงเข้าไปง่ายๆ มีไหม สำหรับผมแทบไม่มี นะครับ มีลูกเดียวอ่ะเกมเจอฟูลแลมที่เซิร์กซียิงอ่ะ นั่นแหละ ถูกปะ ตรงๆจางๆกลางๆนะครับตัวประกบหายเซิร์กซีสอดเข้ามายิงใครเปิดไม่รู้จำไม่ได้ ลูกเดียวเองนะที่ทำได้อ่ะ ซึ่งจริงๆอ่ะถ้าคุณจะเป็นทีมระดับสูงคุณต้องสร้างโอกาสแบบนี้ได้เกมนึงอ่ะ สามสี่ ครั้งนะครับขั้นต่ำ แมนยูไม่มีแมนยูมีแต่ลูกยากสวนกลับกระชากไปยิงมุมแคบยิง อัดตู้มแตะไปโกดวลกับโกโกพุ่งออกมาวัดกันหนึ่งหนึ่งถูกไหม อะไรพวกนี้ โกพุ่งออกมาปิดมุมมุมน้อยต้องซัดกัน มีกองหลังเบียด เก็ตไหม อย่าไปเชื่อไอ้พวกสถิติมากนะครับ เออมาร์คอังเดแตสเตเก้นน่ะโดนไล่ออกในเอ้ยทำเพื่อนทำทำเอริกกาเซียโดนไล่ออกว่าจ่ายบอลไม่ดีในเกมเจอ เจอโมนาโกอ่ะแม่งยังเรตติ้งสูงสุดเฉยเลยนะครับ อืม ก็เกือบได้ประตูแมนยูนะครับลูกนี้ใช่ไหมและจริงๆมันมีช็อตหนึ่งด้วย ที่ผมรู้สึกว่าเฮียเกือบอีกแล้วแมนยูเล่นไม่ละเอียดนะครับ ช็อตที่อังเดโอนาน่าเนี่ย บิวบอลและจ่ายยัดมาให้กาเซมิโร่นะครับ แล้วโดนบีบเกือบเสียไปนะครับแล้วกาเซมิโร่ดีคืนหลังทันแม่งนึกถึงเกมกับกาลาตาสลายเลยนะครับที่กาเซมิโร่โดนใบแดงมันแบบนี้เลย เออ อ่ะจบครึ่งแรก ศูนย์ศูนย์นะครับครึ่งหลังเชลซีเปลี่ยน เอา มาโลกุสโตออกนะครับแล้วเอา มาร์คูคูริยาลงมาซึ่งผมรู้สึกอะพอคูคูริยาลงมาแม่งดีขึ้น นะครับดีขึ้นเลย เพราะว่า คูคูริยาแม่ง invert ดูแบบเป็นธรรมชาติกว่าลิสเจมเยอะนะทางซ้ายอะนะครับแล้วมันก็ มีตัวมีตัวที่มาสอดประสานและช่วยพาเมอร์บ้างช่วยอะไรบ้างนะครับบวกกับ พอคูคูริยา invert เนี่ยมันมีประโยชน์มันช่วยตรงกลางด้วยใช่ไหมมันช่วยไกเซโดด้วยมันช่วยพาเมอร์ด้วย มันช่วยเนโต้ด้วยนะครับ เชลซีก็มีโอกาสจากเนโต้ใช่ไหมกระชากทางซ้ายนะครับแล้วก็ ลากตัดเข้ามาแล้วก็ยิงขวาถักเสาออกไป ซึ่งอย่างที่บอกอ่ะคือ เนโต้ทางซ้ายเนี่ยมันผิดธรรมชาติเหมือนกันนะ นะครับ อืม แต่แมนยูก็พยายามสวนกลับเรื่อยๆนะครับพยายามสวนกลับเรื่อยๆก็ไม่มีอะไรนะครับจนกระทั่งโอกาสทองมาอีกแล้วนะครับอาเลฮันโดเจ้าเก่าพลาดโอกาสทองอีกแล้ว จากจังหวะที่นะครับจากจังหวะที่ บูโน่ใช่ไหม โตกลับมาทางขวานะครับและลูกนี้จริงๆมันวิ่งหาพื้นที่ดีมากนะกานาโชจากซ้ายอ่ะครึ่งหลังเนี่ยลืมบอกไปแมนยูมาสลับปีกแล้วนะครับเอาแรดฟอร์ดมาขวากานาโชไปซ้ายแล้ว ใช่ไหม กานาโชมันวิ่งตัดมาโล่งๆบูโน่ก็ทำดีมากนะบูโน่กระชากไปดึงตัวประกบมานะกานาโชเนี่ยวิ่งตัดจากปีกซ้ายเข้ากลางแล้วก็แบบของเงี้ย บูโน่บรรจงจ่ายให้โล่งๆนะครับกานาโชแม่ง ยิงอะไรก็ไม่รู้นะครับไปติดบล็อก ไม่ให้ติดบล็อกดิไปยิงเบาอ่ะนะครับยิงแบบ เหมือนแป๊กๆด้วยเข้ามือซานเชสแม่งอย่างง่ายเลย นะครับโคตรเซ็งอ่ะลูกนี้ อืม จากนั้น เชลซีก็ครองเกมเหนือกว่าแต่เชลซีอย่างที่บอกนะพอ พาเมอร์มันโดดเดี่ยวจริงๆอ่ะพาเมอร์แม่งเลี้ยงแหวก อูกาเต้ไปแต่พอจะเลือกจ่ายปุ๊บจ่ายเสร็จปุ๊บแจ็คสันก็ทำอะไรไม่ได้ เนโต้ก็อยู่ทางซ้ายก็ทำอะไรไม่ได้มาดูเอเก้นี่ยิ่งหนักเลยนะครับกระชากอย่างเดียวทำอะไรไม่ได้นะครับ วันนี้อาจจะเลือกจ่ายเพื่อนนะบ่อยหน่อยนะแต่จ่ายก็จ่ายจังหวะไม่ดีเลือกจ่ายผิดจังหวะด้วยนะครับ เปิดเข้ากลางมาดูเอเก้นี่รู้เลยว่า ไม่ได้ลุ้นแน่ใช่ไหมอืม ลูกเปิดเข้ากลางมาดูเก้เนี่ยรู้ทันทีว่าแม่งไม่ได้ลุ้นเลยไม่ได้ลุ้นแน่นะครับติดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จนกระทั่งแมนยูมาได้จุดโทษ นะครับ จากจังหวะที่ ลาซูทอยลุนหลุดมา แล้วก็แตะหลบโรเบิร์ตซานเชสนะครับซานเชสไปรวบขาจุดโทษลูกเนี้ยซานเชสก็ไม่น่าไปรวบขาฮอยลุนจุดโทษนะถ้ามันโกเก่าๆหน่อยออกมาแล้วก็แบบ เก็บมือหน่อยใช่ไหมออกมาแค่บีบฮอยลุนให้ไปมุมแคบมันไปมุมแคบทำอะไรไม่ได้แล้ว ช็อตเนี้ย ไปรวบขาเขาเป็นจุดโทษนะครับแล้วก็เสร็จเลยบรูโน่ยิงเข้า แต่แมนยูก็ยังเป็นแมนยูเหมือนเดิมนะครับเสียสมาธิ ก็มาโดนตีเสมอทันทีนะครับซึ่งนาทีมันดูห่างนะจากเจ็ดสิบไปเจ็ดสิบสี่อ่ะ แต่ที่นาทีมันห่างจริงมันเป็นเพย์ต่อกันเลยนะมันเกิดจากการเปลี่ยนตัวนะครับ แมนยูเปลี่ยนตัวงงจัดเลย เอา อามัดเดียโลลงมานะครับ แทนแรดฟอร์ด แทนที่จะเป็นกานาโช แรดฟอร์ดผมว่าวันนี้เล่นโอเคเลยไม่ได้เล่นดีหรอกแต่เล่นโอเคอ่ะจังหวะจ่ายจ่ายจังหวะยิงยิงถูกไหม ดูผสานกับเพื่อนนะครับไม่ได้แบบมุ่งหน้าอย่างเดียวแบบกานาโช ส่วนเชลซีก็เปลี่ยน เอาโรเมโอลาเวียออกเอาเอนโซลงมาช่วยจ่ายบอลนะครับแล้วก็เอามิไคโลมูดิก ลงมาแทน มาดูเอเก้ถึงบอกเสียดายซานโช่ไง นะครับมาดูเอเก้ก็ทำอะไรไม่ได้มูดิกลงมามันก็ทำอะไรไม่ค่อยได้ แต่แฟนเชลซีไม่ต้องคิดมากครับ เดี๋ยวปีหน้าเนี่ยคุณจะไม่ต้องหงุดหงิดกับมาดูเอเก้กับมูดิกแล้ว เพราะเดี๋ยวเอสเตวาวิลเลียมมานะครับของจริงบอกเลย ที่ผ่านมาเชลซีแม่งซื้อดาวรุ่งจริงแต่ชอบเป็นดาวรุ่งแบบ ดาวรุ่งมีแววอ่ะนะแล้วไปซื้อมาเวอร์ๆนะครับ ดาวรุ่งแบบไอ้พวกโอมาริเคลิแมนเนี่ยอูโกชุกวูชุกวูเมกาเนี่ยแค่ดาวรุ่งมีแววแต่เอสเตวาวิลเลียมเนี่ยนี่คือดาวรุ่งระดับโลกอ่ะ feeling ประมาณเนม่าตอนอยู่ซานโตสอ่ะ feeling แบบเรอัลมาดริดเบลวินิซิอุสมา feel เนี้ยนะครับ เออคุณอาจจะเจอโคพาเมอร์สองก็ได้นะกับเอสเตวาวิลเลียมเนี่ยเอาจริงๆ ช่วงนี้แม่ง hot จัดนะครับ แล้วคุณจะลืมไปมาดูเอเก้เลย วงเล็บถ้าเอสเตวาปรับตัวได้นะแต่ผมว่าทำได้ นะครับถ้า ถ้าตัดเรื่องนอกสนามไปนะเรื่องวัยวุฒิเรื่องอะไรพวกนี้ถ้าไม่หลงแสงสีนะแม่งเก่งจัดนะครับ แต่ข้อดีคือ การเปลี่ยนตัวของเชลซีเนโต้กลับไปทางขวา แล้วแม่งเห็นผลเลยนะครับเพราะช็อตที่ได้ประตูตีเสมอเนี่ย มันเกิดจากเนโต้ไปทางขวานะครับแล้วเชลซี play มาอ่ะเปลี่ยนตัวเรียบร้อยเริ่มมาเชลซีก็ เขี่ยกลางก็ทำเกมมานะครับเป็นเนโต้กระชากทางขวาแหวกมาสามอ่ะ ไล่หลบมาตั้งแต่ตั้งแต่ข้างบนน่ะแหวกมาสามตัวนะครับแล้วก็โดนสกัดออกหลังเป็นเตะมุม คือเนโต้ทางขวานี่อันตรายกว่าเยอะจริงๆนะครับ ธรรมชาติกว่าเยอะ เริ่มต้นจุดเริ่มต้นจากเนโต้มาอยู่ขวาแล้วก็แหวกมาได้เตะมุมเตะมุมเสร็จปุ๊บ ก็เปิดมานะครับ เปิดมาตรงกลางคาเซมิโร่มงสกัดไม่ดีเจอมอยกาเซโดยิงปุ้มบอลพุ่งมันเส้นเลยครับเรียบร้อยหนึ่งประตูต่อหนึ่ง นะครับอืม อีกจุดหนึ่งของเชลซีที่ขอบ่นหน่อยนะครับคือ ไม่น่าส่งมิไคโลมูดิกลงมานะจริงๆทำไมไม่ส่งเอ็นคุนคูลงมาผมไม่เข้าใจ คือมูดิกเนี่ยแม่งมันผมพอผมอะเป็นดีลที่ล้มเหลวไปแล้วเอาจริงๆรีบขายอย่างน้อยราคา จะได้ได้ตังค์พอพอประมาณนะเดี๋ยวมันจะราคาจะตกไปกว่านี้น่าจะส่งเอ็นคุนคูลงมานะ อืม ใช่ไหม น่าจะส่งลงมานะครับและเชลซีก็มีโอกาสทอง จากช็อตที่มาไทเดลิกไปลื่น นะครับ หน้าเขตโทษ แต่ว่ายังเร็วนะครับกลับมาเร็วแจ็คสันก็ ยิงไม่ได้ก็เลยจ่ายให้เอนโซนะครับยิงข้ามคานไป ผมว่าช็อตพวกนี้ถ้ามันมีเอ็นคุนคูอยู่มันน่าจะน่าจะดีขึ้นอ่ะ มีตัวจบที่ดีกว่านี้ นะครับอ่าถ้าสมมติเปลี่ยนจากแจ็คสันเอ็นคุนคูหรือเอ็นคุนคูอยู่ปีกซ้ายแล้วมันมันเห็นอย่างนี้แล้วมันเติมเข้ามาผมว่าอาจจะได้ประตูก็ได้นะไม่รู้เหมือนกันนะครับ อืม แล้วก็แมนยูก็มีโอกาสอีกนะครับครั้งสุดท้ายจาก กานาโชได้วอลเล่หลุดออกไปอ่ะลูกนี้ถือว่าตัดสินใจถูกแล้วเพราะว่าไม่ ไม่สามารถทำอย่างอื่นได้แล้วนะครับหาตำแหน่งดีตัดสินใจถูกแต่จบไม่ดี จบเกมว่าเสมอไป หนึ่งหนึ่ง นะครับแบบว่าแบ่งแต้มกันไปใช่ไหม คืออย่างที่บอกนะครับแมนยูในเต็ดเนี่ยก็เดี๋ยวรอยุคอโมริมและแท็กติกเปลี่ยนแน่นอนนะต้องมาเล่น สามสี่สาม นะครับตอนนี้ก็เหมือนฟานนิสเตอร์รอยก็ประคองแท็กติกเทนฮากไปก่อนแต่ข้อดีอย่างที่บอกก็คือ ภาษากายนักเตะดูกระฉับกระเฉงขึ้นนะครับส่วนเชลซีก็ คือวันนี้จริงๆผมว่ามาเลสกาก็กลัวไปหน่อยนะ เพราะจริงๆครองเกมเหนือกว่านะครับ แต่จังหวะสุดท้ายอ่ะในการเข้าทำอ่ะมันไม่ค่อยดีกลายเป็นผมรู้สึกแมนยูอันตรายกว่าด้วยซ้ำในจังหวะสวนกลับของแมนยูถ้ากานาโชไม่เลอะเทอะนะ สังเกตที่พูดเนี่ยผมไม่ค่อยพูดถึงจังหวะจบเชลซีนะเพราะเชลซีอ่ะ มันดีแค่พาเมอร์จริงๆนะในการสร้างสรรค์อ่ะแต่ว่ามันไม่มีตัวช่วยเลย ผมว่าอยากเห็นจริงๆนะครับเอสเตวาวิลเลียมมามันจะยังไงเนี่ย พอเอสเตวานี่กระชากดี จ่ายบอลดีแอสซิสต์ดีนะครับแอสซิสต์นี่สูงสุดในลีกบราซิลนะยิงก็เยอะสุดนะตอนนี้แต่ยิงนี่ยังยังร่วมนะครับร่วมกับเปโด แต่แอสซิสต์เนี่ยโดดๆเลยนะครับ เออแล้วก็ยิงไกลดีด้วย ถูกไหม ก็เดี๋ยวรอดูว่าเป็นยังไงนะแต่วันนี้สิ่งที่ผมชื่นชอบคือมอยไกเซโดโอ้โหคุมกลางอยู่สบายทำ ครบทุกหน้าที่ตัดบอลวิ่งไล่บอล intercept บอล เปลี่ยนจากรับเป็นรุกออกบอลนะครับโยนข้ามนี่แม่นด้วยไกเซโดวันนี้ เออ ก็แบ่งแต้มกันไป นะครับแบบที่ ก็จริงๆก็โอเคนะครับจากจาก จากจากความผิดพลาดของทั้งคู่แล้วก็จากการจบไม่คมเองของแมนยู ก็ เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ประมาณนี้คลิปนี้นะครับมาแบบแห้งๆนะครับหวังว่า คงจะโดนใจและคงจะชอบกันนะครับแมนยูก็ รอดูว่าจะเป็นไงยุคอโมริมส่วนเชลซียุคมาเลสกามันโอเคอยู่แล้ว นะครับณณเวลานี้นะแต่เดี๋ยวเจอปัญหาไม่รู้จะแก้ได้หรือเปล่านะมาเลสกาเนี่ยไอ้พวกโค้ชแบบดาวรุ่งเนี่ยชอบมีปัญหาเวลา เวลาเจอปัญหาและแก้ไม่ถูกนะครับแล้วก็จะสะดุดแต้มไปเดี๋ยวต้องรอดูนะครับแต่ผมพูดจริงๆนะรอเอสเตวาวิลเลียมนะครับแล้วคุณจะเลิกหงุดหงิด กับไอ้มาดูเอเก้กับไอ้แจ็คเอ้ยกับไก่มาดูเอเก้กับไอ้มูดิกไปเลย นะครับ ประมาณนี้ครับทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง isoon นะครับเรากำลังจะใกล้เดินทางเข้าสู่แสน Subscribe แล้ว นะครับฝากด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ